หกพัน ดอลลาร์สิงคโปร์หรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท คือจำนวนเงินที่ผู้ตกงานในสิงคโปร์จะได้รับจากรัฐบาลค่ะ แล้วเขาให้ทำไม แล้วคุณผู้ชมคะ Refresh Singapore Dream ที่ ลอว์เลนซ์ หว่อง นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของสิงคโปร์ระบุแปลว่าอะไร มันคืออะไร แตกต่างจากสิงคโปร์ก่อนหน้านี้ที่เรารู้จักอย่างไร ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นปีเปลี่ยนผ่านทางการเมืองของหลายชาติในอาเซียนค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือสิงคโปร์ค่ะ ลอว์เลนซ์ หว่อง นายกคนใหม่ของสิงคโปร์รับตำแหน่งแทนลีเซียนลุงค่ะ เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ลอว์เล นซ์ หว่อง
And work hard for their goals.
ได้ชูแนวคิด Refresh Singapore Dream ค่ะ
In an endless rat race, or be caught in an explore and experiment
แนวคิดนี้นะคะเป็นการสะท้อนการใช้ชีวิตในสิงคโปร์รูปแบบใหม่
and opportunities to pursue their chosen path.
เอื้อต่อคนรุ่น ใหม่ค่ะแล้วก็เปิด ทางให้คนรุ่นใหม่สามารถค้นหาตนเอง
I share these aspirations. Transformations we seek
เราไป ฟังการขึ้นปราศัยแสดงวิสัยทัศน์ของเขากันหน่อยค่ะ
will unfold. We've heard from many Singaporeans, especially the younger ones. They want to strive and work hard for their goals, but they don't want to be trapped in, a, in an endless rat race or be caught in a constant cycle of comparisons based on narrow definitions of success. They seek a more inclusive society with space to explore and experiment and opportunities to pursue their chosen paths.
Singapore Dream ค่ะ ไม่ได้ให้ความสำคัญแค่กับวัตถุค่ะ แต่เป็นการเติมเต็มชีวิตของคนในชาติให้มีความสุขไปกับการดำเนินชีวิตค่ะ ลอว์เลนซ์ หว่องได้สะท้อนเสียงของคนรุ่นใหม่นะคะ ระบุว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยยังอยากที่จะทำงานหนักเพื่อเป้าหมายอยู่ แต่ก็ไม่ได้ถูกขังอยู่ในการแข่งขัน ไม่ได้อยากถูกขังอยู่ในวังวนของการถูกเปรียบเทียบ ภายใต้ความหมายที่ตื้นเขินของคำว่าความสำเร็จค่ะ คนรุ่นใหม่ของสิงคโปร์นะคะต้องการความหลากหลาย แล้วก็มีพื้นที่ที่ให้พวกเขาสามารถทดลองสิ่งใหม่ๆได้ มุ่งหน้าไปสู่ทางเดินที่พวกเขาเลือกเองค่ะ ซึ่งก็แตกต่างจากก่อนหน้านี้นะคะที่จะมีการติด stereotype ในสิงคโปร์ว่าจะต้องทำงานอย่างเดียวทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะให้เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยก้าวไปข้างหน้าให้ดีขึ้น แต่พอลอว์เลนซ์ หว่องขึ้นมาค่ะ เขาได้เน้นย้ำในจุดนี้ว่าคนรุ่นใหม่ต้องการเวลาต้องการพัฒนาศักยภาพของตัวเอง แล้วก็มีความฝันเป็นของตนเองค่ะ และโครงการให้เงินสนับสนุน หกพัน ดอลลาร์สิงคโปร์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ แก่ผู้ที่ตกงานเนี่ย ทำไมเขาถึงแจกเงินแบบนี้ แนวคิดภายใต้โครงการนี้นะคะ ก็คือในช่วงระยะเวลา หก เดือนค่ะ ผู้ที่ตกงานจะได้มีเวลาเพื่อพัฒนาศักยภาพของตนเองค่ะ ไปหาความรู้ใหม่ๆ แล้วก็สามารถเลือกงานได้ค่ะ แทนที่ตกงานก็จะรีบหางาน แล้วก็คว้างานแรกที่ไป interview ได้เลยใช่ไหมคะ แต่เงินจำนวนนี้เนี่ยจะทำให้ผู้ที่ตกงานค้นหาตัวเองได้ แล้วก็มีโอกาสเลือกงานที่สามารถทำได้อย่างยั่งยืนค่ะ รัฐบาลจะมอบเงินช่วยเหลือระหว่างที่หางานหรือผู้ที่ตกงานเนี่ยเป็นเงิน หกพัน ดอลลาร์สิงคโปร์หรือราว หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเป็นเวลา หก เดือนค่ะ ขณะที่ผู้หางานใช้ช่วงเวลาดังกล่าวเพื่ออบรมแล้วก็เพิ่มพูนความสามารถของตนเองค่ะ โครงการนี้จะเริ่มในปี สองพันยี่สิบห้า ทำไมการให้เงินช่วยเหลือถึงสำคัญ โครงการดังกล่าวมีเป้าหมายเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยไปจนถึงผู้ที่มีรายได้ปานกลาง ที่ตกงานให้กลับมามีอาชีพที่มั่นคงอีกครั้งค่ะ รวมถึงงบที่ช่วยให้คนกลุ่มดังกล่าวเนี่ยเตรียมความพร้อมสำหรับงานใหม่ที่ตรงตามความสามารถและความต้องการ แทนที่จะรีบหางานและก็รีบรับงานที่ไม่ตรงกับความสามารถของตนเองค่ะ นอกจากเงินช่วยเหลือด้านการหางานแล้วนะคะ ยังมีการผลักดันด้านที่อยู่อาศัยรวมถึงสร้างสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ infrastructure ใหม่ๆในสิงคโปร์ด้วยค่ะ โครงการช่วยเหลือเพื่อที่อยู่อาศัยนะคะ เป็นโครงการของรัฐบาลสิงคโปร์ค่ะในการให้ความช่วยเหลือกลุ่มที่มีรายได้น้อยค่ะ ให้มีบ้านหลังแรกเป็นของตนเอง โดยให้เงินสนับสนุนเนี่ยคิดเป็นเงินไทยราวๆ สองล้านบาทค่ะ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยรัฐบาลสิงคโปร์ก็มีแผนที่จะเพิ่มเงินช่วยเหลือดังกล่าวด้วย แล้วถ้าเกิดผู้ปกครองมีบุตรจะมีวันลากี่วัน สิงคโปร์ค่ะเขาให้วันลารวมทั้งหมดเนี่ย เจ็ดจุดห้า เดือนค่ะคุณผู้ชม สามารถออกไปเลี้ยงดูลูกได้เลยค่ะ โครงการนี้นะคะ การลางานเพื่อดูแลบุตร ผู้ปกครองจะได้วันหยุดเพิ่ม สิบ สัปดาห์ค่ะ เพื่อใช้ร่วมกันระหว่างคู่ครอง ทำให้ในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย ผู้ปกครองชาวสิงคโปร์จะมีวันหยุดดูแลบุตรรวมทั้งหมด สามสิบ สัปดาห์ค่ะ หรือว่า เจ็ดจุดห้า เดือน ซึ่งส่วนต่างของเงินเดือนเนี่ยก็จะจ่ายโดยรัฐบาลสิงคโปร์ด้วย นอกเหนือจากการพัฒนาด้านเศรษฐกิจนะคะ การใช้ชีวิตการดูแลบุตร แล้วก็แก้ปัญหาผู้ตกงานนะคะ สิงคโปร์ยังมีแนวทางแล้วก็มีแผนที่จะยกระดับสนามกีฬาในประเทศค่ะ แผนดังกล่าวนะคะ เรียกว่า Kallang Alive Master Plan ค่ะ เป็นแผนการสร้าง Indoor Arena คุณผู้ชม หรือว่าสนามกีฬาในร่ม เพื่อที่จะจุผู้คนได้มากถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน คน จุดประสงค์หลักๆค่ะ ในการสร้างก็เพื่อที่จะรองรับงานระดับโลก เพื่อให้นักกีฬาของสิงคโปร์สามารถแข่งขันภายในประเทศ แล้วก็ได้รับเสียงเชียร์จากชาวสิงคโปร์นั่นเองค่ะ